สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่แม่เหล็กนั้นดูดติดนะครับแต่ว่าจะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาพุ่งแรงนะครับวันนี้ยินดีประกาศรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะฮะโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่ารูปลักษณ์แบบไหนเหรียญแบบไหนที่มีราคายืนยันคลิปนี้ไม่ใช่พระเศียรเอียงหรือพระเศียรตรงอย่างแน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันทั้งสาระและก็ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้สังเกตกันนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนั้น ราคาแรงมากๆเลยนะครับ Siam Channel นั้นยินดีที่จะประเมินราคาขั้นต่ำที่500 บาทขึ้นไปถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหนนั้นเราไปชมกันเลยครับ เหรียญ1บาทนะครับที่เราพบเจอกันอยู่2เหรียญนะฮะมี2ลักษณะนะครับเรียกกันว่าพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะปีลึกๆนั้นนะฮะตั้งแต่ปี29ขึ้นมานั้นก็เริ่มแล้วนะครับที่จะหายากมากขึ้นเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนั้นนะครับที่มีการผลิตออกมานั้นใช้จ่ายในเรื่องของงบประมาณนั้นจำนวนมากครับจึงผลิตเหรียญรุ่นใหม่ออกมาเรียกกันว่าพระเศียรใหญ่นั่นเองครับเหรียญ2เหรียญนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีเหรียญแรกนั้นนะครับแม่เหล็กนั้นจะดูดไม่ติดนี่ฮะหยิบเข้ามาแบบนี้ครับ Siam Channel พาเพื่อนๆศึกษาไปด้วยนะครับศึกษาความรู้ไปด้วยแล้วก็จะประกาศรับซื้อด้วยว่าแบบไหนที่ผมซื้อนะครับดูคลิปให้จบนะฮะช่องทางติดต่อไม่ต้องกังวลใจ Siam Channel จะขึ้น QR Code พร้อมกับ ID Line ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนั่นเองครับดูนะครับเหรียญแรกนั้นนะครับตั้งแต่นะครับปี51ลงไปนั้น ที่เป็นพระเศียรเล็กนั้นแม่เหล็กเนี่ยจะดูดไม่ติดนะฮะเอาทีละเหรียญนะครับเหรียญนี้แม่เหล็กดูดไม่ติดครับเห็นไหมครับไม่ติดนะครับส่วนเหรียญที่2นั้นแม่เหล็กจะดูดติดนะครับตั้งแต่ปี52ขึ้นมานี่ครับเห็นไหมครับปีนี้ปีอะไรครับเป็นปี 2557 เห็นไหมครับนะฮะแบบนี้แม่เหล็กจะดูดติดแต่วันนี้ Siam Channel นั้นจะมาประกาศแล้วก็จะมาบอกกับเพื่อนๆว่าเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงในต่อไปนี้มีราคาแรงมากๆครับและขายได้จริงนะครับท่านไม่ต้องกังวลใจครับไม่มีที่ขาย Siam Channel ยินดีที่จะรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองครับสังเกตดูให้ดีครับเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9นั้นนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาจำนวนมากครับ นะฮะต้องบอกว่าจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆเห็นแบบนี้ด้านหน้านั้นไม่ติดแบบนี้เพราะบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นไม่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเข้าใจว่าเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เข้าใจว่าเหรียญนี้นั้นจะมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนั้นดูไม่ยากครับวันนี้นะครับเรามีนะครับความรู้มาฝากให้กับเพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นั้นดูคลิปนี้ให้จบนะครับสังเกตดูดีๆนะครับหากเราเอียงเหรียญแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าเป็นลื่นๆแบบนี้นี่คือเหรียญที่โดนเจียมาครับเพื่อนๆนะครับสังเกตดูเห็นไหมครับ เพราะว่าเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนั้นจะไม่มีลักษณะลื่นๆแบบนี้เห็นไหมครับนี่คือโดนเจียมาหรืออาจจะเกิดจากการชำรุดนะครับอาจจะไม่ใช่แบบตั้งใจทำหรือนะฮะอาจจะไปขูดอะไรมาแต่ว่าเหรียญแบบนี้นั้นเรียกกันว่าเหรียญชำรุดนั่นเองครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่ชัดเจนแบบนี้เห็นไหมครับนี่ฮะเพื่อนๆครับนี่คือชัดเจนนะฮะแบบนี้แต่วันนี้ Siam Channel นั้นจะมาประกาศซื้อเหรียญนี้กับเพื่อนๆนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับผมจะให้เพื่อนๆนั้นได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็หาเหรียญขายได้ด้วยการันตีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่500 บาทครับนะฮะขั้นต่ำเลยนะครับนี่คือเหรียญปั๊มไม่ติดอย่างแท้จริงเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์ครับคือเหรียญนี้ครับที่ผมจะซื้อกับเพื่อนๆเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนั้นเป็นลักษณะแบบไหนเหรียญปั๊มไม่ติดนั้นผมต้องบอกเพื่อนๆว่านี่ครับคือเหรียญที่แม่ตรานั้นหมด เพราะว่าแม่ตรานี้นะครับที่จะพิมพ์ลงไปในเหรียญเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าเหรียญเนี่ยต้องเปลี่ยนนะฮะแม่ตราออกมานั่นเองนะครับเปลี่ยนใหม่เพื่อที่จะมาพิมพ์ใหม่ดันเป็นว่านะครับเหรียญนี้นั้นนะฮะเป็นในช่วงที่แม่ตรานั้นหมดครับนี่เพื่อนๆสังเกตดูครับนี่ฮะดูจะๆไปเลยนะครับตัวอย่างที่ Siam Channel จะบอกเพื่อนๆนี่คือเหรียญปั๊มไม่ติดอย่างแท้จริงครับดูให้ดีครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ฮะที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่านะครับเคยบอกเพื่อนๆว่าจะเป็นผิวขรุขระแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือเหรียญปั๊มไม่ติดจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อน เห็นไหมฮะแบบนี้จะเป็นรื่นๆเห็นไหมครับไอ้นี่คือโดนเจียนะครับฟันธงได้เลย นะครับนี่คือโดนเจียแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆดูให้ดี นี่ครับเห็นไหมฮะ ขอบเฟืองดูดีนะครับเป็นปกติทุกอย่างดูสวยงามทุกอย่างครับให้เพื่อนๆดู นะครับนี่ฮะเหรียญที่จะมีราคานะครับมีราคาแรงด้วยนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆเลยนะฮะการันตีขั้นต่ำที่500 บาทขึ้นไปนะครับเนี่ยฮะถ้าเจอลักษณะแบบนี้ขอบเฟืองดูดีแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับเป็นผิวขรุขระเห็นไหมฮะ ยังมีร่องรอยอยู่เลยเห็นไหมครับนี่คือเหรียญที่ปั๊มไม่ติดแล้วก็ทำให้แม่ตรานั้นหมดอายุการใช้งานต้องเปลี่ยนแม่ตราแต่เผอิญว่าด้านหน้านั้นไม่เท่าไหร่ครับเหรียญนี้พิเศษมากๆครับเพื่อนๆต้องบอกไว้เลยพอหมุนกลับมาแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆนะครับสวยงามโดดเด่นแบบนี้ครับ Siam Channel ยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นขั้นต่ำที่500 บาทขึ้นไปเห็นไหมครับผมเคยบอกหลายครั้งนะครับว่าเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนั้นจะมีรอยขรุขระแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่เอียงเหรียญแบบนี้จะชัดเจนเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือของจริงนะฮะนี่คือของจริงนะครับส่วนแบบนี้นั้นคือเหรียญที่โดนเจียมาหรือขูดมาครับเพื่อนๆนะครับแบบนี้นั้นไม่มีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับอย่าหลงกลนะฮะแล้วก็อย่าไปหลงซื้อมาในเหรียญแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับแบบนี้ไม่ใช่ขอบเฟืองอาจจะดูดีนะฮะแต่เป็นรื่นๆแบบนี้นี่คือโดนเจียมาแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับเอาความรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็ขายเหรียญได้ด้วยนะฮะกับ Siam Channel นะครับเห็นไหมครับ ผิวของเหรียญนั้นจะยังเป็นขรุขระและยังเป็นเส้นที่ดูสวยงามมากเห็นไหมครับนี่ฮะสุดๆครับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆครับหากเจอแบบนี้มีราคาซื้อขายแน่นอน 100% นะครับ Siam Channel ยินดีประกาศรับซื้อเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะครับถ้าเป็นเซียนของจริงนี่เขาจะรู้เลยว่านี่คือเหรียญที่ปั๊มไม่ติดอย่างแท้จริงเห็นไหมครับจะมีผิวที่ขรุขระแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เห็นร่องรอยไหมฮะนี่คือตราแม่พิมพ์หมดไงครับนะฮะตราแม่พิมพ์นั้นหมดต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตราแม่พิมพ์เนี่ยตราหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 200,000 นิดๆนะฮะ 200,000 ขึ้นไปนะครับก็จะหมดแล้วในส่วนของตราแม่พิมพ์นั่นเองแล้วก็เป็นปั๊มไม่ติดแบบนี้ออกมานะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมจะมีร่องรอยอะไรต่างๆนี่เห็นไหมฮะนี่ดูสวยงามขอบเฟืองดูดีนะครับนี่เห็นไหมครับ ขอบเฟืองดูดีหมดเลยนะครับนี่ฮะเหรียญแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับนี่เหรียญแบบนี้นะครับไม่ต้องดูพศนะดูแค่นี้พอนะครับ Siam Channel นั้นยินดีที่จะประกาศรับซื้อแล้วก็ประเมินราคาขั้นต่ำนั้นอยู่ที่500 บาทต่อเหรียญสภาพสวยๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับไปจนถึง 1,000 บาทนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเกิดว่านะครับเพื่อนๆนักสะสมท่านใดพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับสามารถส่งมาประเมินราคาได้ที่ QR Code นี้ครับ นี่คือ QR Code ของช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับนี่คือ QR Code ยิงไว้เลยครับเพื่อนๆครับยิงไว้เลยเพื่อติดต่อกับ Siam Channel นั่นเองแล้วก็ขออนุญาตบอกในเรื่องของ ID Line ให้กับเพื่อนๆด้วยนี่ครับ Siam Channel 999 VIP ครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเพื่อนๆครับสามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับนอกจากได้ความรู้แล้วนะครับเพื่อนๆยังสามารถขายเหรียญให้กับ Siam Channel ได้ด้วยนะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทั้งสาระและนะครับสิ่งดีๆมาฝากกับคุณที่รักนะฮะหรือว่าเพื่อนๆของเรานั่นเองครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจนะครับผลิตรายการดีๆคลิปดีๆออกมาสู่ประชาชนและก็เพื่อนๆนักสะสมโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่พลาดไม่ได้กับ Siam Channel กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เลยครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ